โรงงานนะคะ เราจะมีการจัด โครงการวันธรรมดาน่าเที่ยวที่อยุธยาวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์นะคะจะเชิญ HR โรงงานในพื้นที่อยุธยาเนี่ยเข้ามารับฟัง brief Product ของภาคตะวันออกว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะนำผู้ประกอบการจากทางนี้ไปส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะไปคุย เจรจาธุรกิจกับ HR มาดูแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พัทยานะคะ จากลพบุรีสระบุรี ชื่อว่าโครงการสุขสันต์พัทยา 365 วันนะคะจะร่วมนะคะก็จะมีการนำเอาเซเลบที่มีชื่อเสียงของทางด้านเส้นทางศาสนาค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นไปให้ทราบ แล้วก็ตอนนี้เรามีการจัดทำภาพยนตร์ส่งเสริมการหาดบางแสนนะคะเราทำหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ได้กับทั้งตลาดในประเทศ
เบียร์เย็นเปล่า
ไม่ค่อยอยากจะแนะนำตัวเท่าไหร่นะครับ งวดนี้งวดที่สองครับที่กลับมาอยู่นี่ <laughs> เคยมาอยู่นี่เมื่อปี
การทุกท่าน ต้องขอขอบคุณจริง เพราะว่าอย่างหนังที่เราทำอันใหม่มาเนี่ย คิดว่าน่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ
สีฟ้านะครับกระเป๋าแท็บเล็ตนะครับผมเดี๋ยวแลกได้หลังเวทีเก็บไว้ก่อนพอครับผม และสีเหลืองจะเป็นถุงผ้า Limited Edition จากทททครับนะครับผมถุงผ้า Limited Edition นะครับ รับได้ที่ข้างเวทีนะครับ ใครบางอาจฉีกของตัวเองเราจับได้ท่านโดนประจานนะครับ